คนละสายพันธุ์
อ๋อครับ
เพราะว่าสายพันธุ์ของเราเราก็สดจดสิทธิบัตรอ่าสิทธิบัตรอ่า พวกก็ตามตามอันนั้นไว้แล้วครับสิทธิบัตรพันธุ์พืชนะ
เราจดลิขสิทธิ์แล้ว
ครับครับมาคุยกับเอ่อพ่อเยี่ยมเพิ่นก็ได้คือคือเฉพาะพันธุ์ของเราเนี่ยมันมีสิทธิบัตรคุ้มครองอยู่ คือคือบางคนไปเอาพันธุ์อื่นมาเข้ามามาแข่งไล่น้ำกับไปเอามาด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะ คือมันมีปัญหาทีนี้เวลาเข้าไลน์ผลิตเนี่ย พนักงานฝ่าย คิว ซี เขาดูว่าทำไมมัน มันแห้งช้าแห้งเร็วมันแห้งไม่เท่ากัน แต่ถ้าเป็นพันธุ์ของเราเราจะกำหนดวันได้ในการผลิตสินค้าปั๊บมันจะจบเลย อ่า มันก็เลยเกิดเกิดประเด็นขึ้นมาว่าเราต้องจดสิทธิบัตรคุ้มครองพันธุ์ เฉพาะ แล้วเกษตรกรที่จะปลูกกับเราต้องมาเซ็นสัญญา
เปิดให้เราหน่อยเนี่ย
เปิดได้ไหม
ตามพรบ
ค่ะ
เอ่อเกษตรพันธสัญญาครับ
ขอบคุณค่ะ
ตามกฎหมายเกษตรพันธสัญญานะครับ คือ เรารับประกันซื้อคืน เอ่อตลอดอายุเก็บเกี่ยวครับ อ่าเพราะกฎหมายตัวนี้กฎหมายตัวนี้มันลงทุนแรง ครับผม
เดี๋ยวจังให้เราเป็นศูนย์เพราะว่าเราอยู่
ได้ได้ครับได้ได้ได้ แล้วก็แล้วก็ให้เราดึงเขาไล่กลุ่มก็ได้เขาก็ไปศึกษาขั้นต้นในไลน์กลุ่มของผมครับอ่า ครับผม
ฮะ
ในโน้ตไลน์กลุ่มก็จะมีให้ศึกษาอยู่ครับ
เขาขายอยู่บ่ค่ำๆน่ะ
คือคือคุยกับผมก็คุยคร่าวๆเบื้องต้นว่าหนึ่งละเนี่ยผมไล่ผลประโยชน์ให้ฟังเนี่ยคือคือขั้นต่ำคุณได้อยู่แล้วไร่ละสองหมื่นบาท อ่า คุณลงทุนไร่ละสี่พันห้าร้อยบาท ใช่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 ครับ
อืมอืม
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ว่าจะตัวว่ามีเบอร์หน้าใหม่ ทำไมมีเบอร์อยู่บัดใด พูดหน้าล้อมก็มี
สนสนใจ
ครับผม
สนใจสนใจป่ะครับ หลังจากคุยสนใจไหม
ครับผม
ขนาดว่าข่อยอั่น
เออ
ก็โอเคครับ
บ่ทันมีเบอร์เพิ่นนี่มีเบอร์ขึ้นบ่ตัวน่ะ
เออ
มันมีอยู่แต่ในเครื่องแต่มันสิลบอยู่ใน
ครับครับพิมพ์ซื้อเพิ่นไปถ้าไล่เพิ่นขึ้นก็ดึงเพิ่นเข้ากลุ่มได้เลยครับ ให้ไปอ่านรายละเอียดขั้นต้นก่อนในโน้ตกลุ่มครับ
เดี๋ยวชวนเพิ่นไปเบิ่งงานแล้วเพิ่นก็สิรู้ดอกให้เพิ่นเป็นเป็นศูนย์อยู่ทางพุ่นโลดเพราะว่าเพิ่นอยู่อันอำเภอคนละอำเภอกับเรา
ครับ ครับ อยู่ไสครับบ้านผือ
อยู่อำเภอบ้านผือแต่ว่าเพิ่นยังบ่ฮอดดอกอยู่
อ๋อ
ดินดีทั้งหมด
บ้านนาล้อมดินเขาเจ้าดี
ครับครับรู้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 
ดินเป็น
จังค่อยอันนั้นไป
ทรายเหมาะกับบักแข้ง
เออดีดีถ้าเป็นดินถ้าเป็นดินทราย
อืม
แต่บักแข้งธรรมดาขึ้นเก็บเป็นสองสองถุงปุ๋ยได้มาหลายๆโอ้ยอันขนาดบักแข้งธรรมดาสิได้ละว่า
แล้วก็แกมีที่อยู่สิบไร่แกเตรียมจะปลูกยูคา ตอนเนี้ย เออ
ปลูกเป็นปีปีกว่าจะได้ผลผลิตไอ้นี่
หลายว่าซั่น
เรามี
เออ
สี่เดือน
สัญญา
อืม
เออตามกฎหมายคือพรบเกษตรพันธสัญญาเนี่ย
ครับ
ผมจะเน้นเข้าไปในกลุ่มตลอดว่าเนี่ยสาระสำคัญของ
ไปไปเอากันได้ใหญ่
พรบเกษตรพันธสัญญาเขาบังคับอะไรไว้มั่ง อ่า ทั้งผู้ซื้อผู้ขายผู้ปลูกส่วนมากเขาจะคุ้มครองเกษตรกรที่มาปลูกกับเรา
อืม
เออเพราะเมื่อมีกฎหมายบังคับอยู่แล้วเนี่ย คุณจะกล้าที่จะบิดพลิ้วตามกฎหมายมั้ยเพราะค่าปรับมันหนักมากโทษมันก็สูงมากครับ แล้วหมากแข้งเป็นพืชผักสวนครัว การประกันตามสัญญาเนี่ยประกันราคาสูงไม่ได้ ก็เลยต้องประกันราคาต่ำอยู่ที่แปดบาท ในสัญญา
อืม ครับ
แต่รับซื้อจริงเรารับซื้อที่สิบสามบาท
อืม
นะ ตลอดหกปีที่ผ่านมาถามว่าขึ้นให้ไหมขึ้นในกรณีที่ ผลผลิตขาดตลาด ก็ขึ้นราคาให้จนถึงสามสิบบาทบ้าง แล้วแต่ช่วงจังหวะเพราะเราจะมีข้อมูลทั้งหมด ข้อมูลมันล้นตลาดไหมข้อมูลในตลาดขาดไหม คือเกษตรกรในโครงการบางครั้งเขาก็จะ <coughs> เห็นราคาตลาดค้าส่งมันสูงเนาะ ก็ไม่ยอมส่ง ถือว่าเกษตรกรผิดสัญญากับเราแหละ
ครับ
ขนไปส่งตลาดค้าส่งแต่ถามว่าตลาดค้าส่งคุณส่งได้กี่เดือนนะไม่เกินสองเดือนครับ
ครับ
ล้นเหมือนเดิม
ครับ
แต่เราเนี่ยรับตลอดถ้าคุณผิดสัญญากับเราเราก็จำเป็นต้องตัดคุณออกกรณีอย่างนี้คือคุณผิดเงื่อนไขก่อน
อืม
เออ คุณจะมาบอกว่าเราต้มหลอกลวงไงไม่ได้ว่าเราไม่รับซื้อไม่ได้ครับเพราะสัญญาทุกคนต้องไปทำสัญญา
ครับขายให้บริษัทเท่านั้น
ใช่ครับ เมื่อคุณทำสัญญากับเราแล้วคุณจะเอาผลผลิตเราไปขายที่อื่น ก็ไม่ได้ อ่าเพราะราคาเรา มันสม่ำเสมอไม่ใช่ราคาวิ่งตามตลาด ตลาดค้าส่งมันจะราคาวิ่งขึ้นวิ่งลง มาแข่งขาตลาด ราคามันก็สูง บางทีฮอดหกสิบบาท
อืม
ครับแต่บริษัทเอาคือให้สามสิบบาทเหรอบริษัทรู้อยู่ว่าราคามันขึ้นเขาก็ขึ้นให้ แต่สูงสุดได้แค่นั้นเพราะราคาสินค้าเราติดข้างกล่องนี่มันไม่ได้ขึ้นด้วย เออ เมื่อขึ้นขนาดนั้นต้นทุนของเรามันก็เพิ่มขึ้นในการผลิตสินค้าในกล่องครับอ่า
อืม
ฉะนั้นมันมันเพิ่มสูงกว่านั้นไม่ได้ เพราะไม่ได้ไปอิงราคาตลาดค้าส่งเนี่ย เราเอาราคาของเรา ที่ขายสินค้าเป็นหลักในการคำนวณต้นทุนครับ ต้นทุนสูงหลาย เจ้าก็ไปบ่รอดแม่นบ่ครับ
ครับ
เอาของเอาน้ำมาขายจังซี่ เจ้าสิขายสิบบาทขั้นต้นทุนฮอดแปดบาทแล้วเจ้าสิเอาใส่ไปค่าขนส่ง อ่า เจ้าสิเอาใส่ไปค่าจ้างลูกน้องเจ้าเงินเดือนลูกน้องก็บ่มีจ่ายได้บัดนี้ กำไรมันหน่อย
อืม
ผลสุดท้ายผลกำไรไม่มีมันก็ไปไม่รอดฉะนั้นเขาถึงต้องทำยังไงก็ได้คือราคาต้นทุนต้องไม่ให้สูงเกินไป แต่เกษตรกรอยู่ได้บริษัทอยู่ได้ ไม่เอาเปรียบกัน ครับ แล้ว กฎหมายพรบเกษตรพันธสัญญาเนี่ยเขาก็บังคับไว้แล้วผู้ซื้อผู้ขาย ใครผิดสัญญาก่อนก็คนนั้นก็ถือว่าเฟล ออกนอกระบบไป ส่วนมากเขาเจ้าบ่ได้ผิดสัญญา
ครับ
ที่ผ่านมาคือบริษัททำ เอ็ม โอ ยู กับเกษตรจังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม
ทุกจังหวัด
ครับ
เกษตรจังหวัดก็สั่งเกษตรอำเภอสั่งเกษตรตำบลเกณฑ์ชาวบ้านเข้าไปฟัง
ครับ
รับ แต่ พอมีคนปลูกอย่างหนองบัวลำพู พอปลูกแล้วปั๊บ มันลงทุนแค่ สี่พันห้าร้อย บาทต่อไร่
ครับ
สัปดาห์แรกของเดือนที่ห้าเก็บได้แล้ว
อืม
ห้าพันสองร้อย เก็บมาได้สองเดือน ได้เงิน สี่หมื่น บาทโอ้ยคุ้มละ
อืมอืมมีแต่ปลูกเพิ่มแล้วเนาะ
บ่ขอขอลาเด้อบ่ไหวเมื่อย
<laughs> เออเออเออไม่มี
คือเขาหยุดเพราะอะไร เขาผ่านต้องผ่านเกษตร
เออ
อำเภอเกษตรอำเภอก็เขาเจ้าเป็นข้าราชการทำงานตามระบบราชการ
ครับ
เขาก็ไม่ได้มาสนใจเลย เวลาเจ้ามีปัญหาขอสงสัยเจ้าไปถามเขาเขาก็บ่อยู่ล่ะ
อืมอืม
สี่โมงเขาเลิกงานเพื่อเจ้าสิไปหาเขาก็หาโมงหกโมงแลง นี่คือปัญหาที่เขาเลิกเกษตรกร
อืม
เพราะ บริษัทก็จ่ายค่าตอบแทนมาให้อยู่สำหรับคนดำเนินการเนี่ยก็คือลานรับซื้อ
ครับ
และทีนี้ความหมายก็คือเกษตรจังหวัดรับค่าตอบแทนไปแล้ว แต่ ไม่มีการติดตามเกษตรกรในพื้นที่
อืม ครับ
เพราะข้าราชการเขาก็ทำงานตามระบบของเขา
อืมอืม
เพราะปีไหนมาคนคนเก่าย้ายไปคนใหม่ย้ายมาก็บ่รู้เรื่องละ
ครับ
ครับ ปัญหาเลยเกิดที่ว่าเขาเลยต้องมาทำให้ตำบลละหนึ่งศูนย์
อืมอืม
เป็นตัวแทนของเขาครับ คือเป็นชาวบ้านโดยตรงเลย
ครับ
เป็นตัวแทนบริษัทไปอบรมไปรับความรู้ให้แน่น สามารถที่จะ บอกปัญหาต่างๆให้ชาวบ้านในตำบลตัวเอง ให้ลูกสวนเจ้าของได้รู้เลยสามารถแก้ปัญหาให้ลูกสวนได้ ตามขั้นตอนวิธีการของบริษัท ผลผลิตก็จะออกมาเต็ม ครับ เมื่อออกมาเต็มปั๊บบริษัทก็ได้วัตถุดิบในการผลิตเพียงพอ วัตถุดิบในการผลิตก็คือ ตัวมะแข้งนะ ตัวลูกมะแข้งเราไม่ได้ต้องการว่าจะมาขายพันธุ์ขายต้นกล้าบางวังแล้วเอ้ยมาหลอกขายต้นกล้า ต้นกล้าเราซื้อครั้งเดียวแต่ถ้าคุณลงแปลงแล้วมันตายเราชดเชยบ่ได้มาซื้อ อ่า เราต้อง คือหัวหน้าศูนย์เนี่ย
ซ่อมให้เห็นบ่
อ่าหัวหน้าศูนย์ต้องประสานบริษัทเลยว่าแจ้งเขาไปว่าทำไมมันถึงตายคุณตามตามขั้นตอนไหมเมื่อมันรู้เหตุผลของการตายแล้วก็ส่งเบี้ยพันธุ์ต้นใหม่มาเพิ่ม เอ่อเท่าจำนวนที่มันตาย ไม่ใช่ว่าไปตัวเอาบริษัทก็ฮู้คือกันคือคือคือบ่ให้มีการตัวกัน
อืม
แค่เรื่องแค่นี้นะ
ครับครับ
มันขาดขวนั่น
เพราะเริ่มต้นก็คือเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
คุณยังโกหกแล้ว
ตามเบา
แล้วคุณจะไปรอดเหรอในการร่วมงานกับเราสามถึงห้าปีต่อ
บอเขามาตามเอาเองมันมันล้างโคกแล้ว
ต่อครั้งที่คุณลงทุนอ่ะ
ครับ
เอาอิ่มแล้วเหรอ
คุณลงทุนครั้งเดียวคุณเก็บผลผลิตไปสามถึงห้าปีเนี่ยคือคุณคุณได้เงินอยู่แล้วเท่ากับคุณได้เงินเดือนอยู่บ้านนอกคุณได้เดือนละสี่หมื่นคือคุณปลูกสองไร่เนี่ย
ไปเอามะละกออยู่ลูก
อืม
คุณจะไปทำงานที่ไหนได้เดือนละสองหมื่นเอ้ยเดือนละสี่หมื่นแม่นบ่ครับ
ครับ
จบปริญญาตรีเงินเดือนเท่าไหร่สตาร์ทหมื่นห้าเดี๋ยวนี้มุ้ยบริษัทใดกล้าจ้างฮอดหมื่นห้าเพราะอะไรผลกระทบจากโควิดลดเงินเดือนครึ่งหนึ่งเจ็ดพันก็เอาไว้กู
อืม อืม
มีเงินแต่มาปลูกมะเขือพวงหนึ่งไร่คุณได้แล้วสองหมื่น
อันเจ้าก็ได้ลูกสาวคือ
กินยาวไปถึงสามปี
เจ้าก็ได้ลูกสาวเพิ่มไป
อืม
เออปลูกมะเขือมะเขือพวงหนึ่งไร่ไร่หนึ่งสี่ร้อยต้นบริษัทรับซื้อที่กิโลกรัมละสิบสามบาทนี่คือขั้นต่ำอ่าสี่ร้อยต้นคือสี่ร้อยกิโลขั้นต่ำคือบางที่บางสวนเขาจะได้ต้นหนึ่งประมาณสามถึงสี่กิโล
อืม
ครับ อ่าเราคำนวณตามสถิติก็คือหนึ่งต้นต่อหนึ่งกิโลกรัม
มันอร่อยอยู่ด้วย
ครับ
อ่าคือหนึ่งไร่คุณจะได้สี่ร้อยกิโลกรัมเราคำนวณขั้นต่ำให้นะหนึ่งไร่ได้สี่ร้อยกิโลกรัม
ขั้นต่ำ ครับ
คูณสิบสามบาท
อืม
สิบสามบาทคุณก็จะได้ห้าพันสองร้อยบาทครับห้าพันสองร้อยบาทนี่คือขั้นต่ำที่คุณได้แต่ถ้าคุณดูแลดีเจ้าได้ต้นต้นหนึ่งสองกิโลถึงสี่กิโลเจ้าคูณเข้าไปเจ้าสิบ่ได้ไร่ละหมื่น
ครับ อืม
ต่อรอบนะ
ครับ
เดือนหนึ่งเก็บสี่ครั้งเจ้าคูณเข้าไป
ครับ
คูณสี่เข้าไปในหนึ่งเดือนเราคำนวณขั้นต่ำให้ก็คือ ห้าพันสองร้อย บาทคูณสี่เดือนหนึ่งเก็บสี่ครั้งคือครบรอบเจ็ดวันมาเก็บอีกเพราะการจัดเก็บต้องคัด
อะไรอะไร
พวงที่ลูกมัน
เอาเอาอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น
ลูกมันได้ได้อายุพอดีไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไป
พี่หนมทำอะไรอย่างนี้ลูกไม่
อืม
ลูกมันจะพอดีลูกมะเขือพวง
เอาไม่เอา
อืม
ยังไม่สวัสดีจ้า
เราคำนวณขั้นต่ำให้ดูก็คือ
จะเอาหมาไหม
ไร่ละเอ้ยต้นละหนึ่งกิโลกรัมอ่าต่อรอบครบเจ็ดมื้อก็มาเก็บรอบที่สองครบเจ็ดมื้อมาเก็บรอบที่สามจะได้หนึ่งกิโลกรัมต่อรอบต่อต้นแต่ส่วนสวนที่เพิ่นได้ได้สมบูรณ์นะเพิ่นที่ได้สองถึงสี่กิโลกรัมต่อต้นครับ
อืม
สวนที่เพิ่นสมบูรณ์
ครับ
ได้หลายเลยปลูกมะแข้งหนึ่งไร่คุณมีรายได้มากกว่าเงินเดือน เด็กน้อยจบใหม่ที่ไปทำงานนะครับจบปริญญาตรี
เงินเดือนขั้นต่ำเนาะ
ครับ
อืม
เพราะว่า ส่วนมากเดี๋ยวนี้นี่ ลูกตกงานก็มาปลูกมะแข้ง นอนอยู่สวนเก็บมะแข้งแล้วก็พักผ่อนว่างก็ไปเอาหญ้าเพราะ อาทิตย์หนึ่งเก็บรอบหนึ่ง มะแข้งเก็บมาแล้วสองวันต้องถึงโรงอบ
สี่กิโล
ต้องถึงโรงงาน
อืม
เนี่ยข้างแยกเนี่ยสี่กิโลเนี่ยกิโลที่สี่น่ะละ
ฉะนั้นเจ้าเก็บมื้อนี้มื้ออื่น บรรจุถุงรถเข้ามารับถึงโรงงาน
บ้านหนูน่ะกิโล
ครับ
ครับ
ที่สี่จากข้างแยกมันเขาข้างแยก
แล้วอีกสี่วันที่เหลือห้าวันที่เหลือคุณทำอะไร
ยกต้นใบพัดนิคม
ว่าง ได้ยาเอายามันแค่นั้นแหละ
อืม
คุณก็มีรายได้ขั้นต่ำสองหมื่น
นอกคนผิด
ครับ
อ่า
คุณ
ข้าขวในทัวอยู่
บอก
คุณจะไปทำงานอะไรที่มันรายได้เดือนละสองหมื่น
ปลาแดกเอามาเบิดและบ่
เบิดทุกอย่างใส่เต็มสเต็ปเลย
แล้วได้อยู่บ้านด้วย อยู่บ้านนอกน้ำ
ใส่เบิดนี่
เงินเข้าบัญชีละสองหมื่น
อืม
เอามีเงินบ่ได้
รถวิ่งมารับที่ลานรับซื้อ ถึงโรงงาน
หาก่อน หาเงินก่อน
ครับ
เราแค่รู้ว่ามื้อนี้มาแข่งออก
ก่อนนะรับอะไร
จากกิโล วันรุ่งขึ้นเงินเข้าบัญชีเลย
อืม
เขาไม่มีบิดพลิ้วครับและไม่เกินสองวัน
อืม
อย่างช้าก็คือถ้ามันไปถึงดึก ก็วันรุ่งขึ้นแปดเก้าโมงเช้าเงินเข้าเลย
ครับ
ครับ หกปี ปีที่เจ็ดนี่คือ ไม่มีคำว่าค้างไว้ก่อนเด้อ ว่าแต่ของถึงปั๊บเงินตรงเป๊ะแต่ขอเบิกก่อนไม่มี เขาก็บ่ให้คือกันเขาต้องการค้าเงินสดตรงไปตรงมา
ก็ว่าเป็นหยังว่าจะเอาเอาความไปมานะคน
ครับ อ้าวก็เป็นคำให้การของฝ่ายส่งเสริมนะครับเนาะ ถ้าหากว่า
เดี๋ยวเอาร้านเอาหลอดไปแล้ว
อ่าผู้ใดเห็นคลิป
อ๋อบ่เป็นหยังครับ
นี่นะครับ
ความดื้อของ
จากปู่เยี่ยมพารวยแล้วก็ ติดต่อประสานได้นะครับเด้อ กับแม่แดงก็ได้แม่รัดก็ได้หรือติดต่อกับพ่อเยี่ยมโดยตรงก็ได้ นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า สามเก้านะครับ
สั่นมานี่มาหายากก่อนเร็ววันนี้ได้กี่บาทแล้ว
สำหรับค่ำคืนนี้ก็ปู่เยี่ยมก็ขออำลาพาจากสำนีแหละครับผม
สงสัยจะกิน สงสัยจะกินหมดแล้วมั้งวันนี้ขายไป
ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับช่องปู่เยี่ยมพารวย สุขคนสุขคนนะครับผมครับกราบสวัสดีครับ